สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกบริษัท Life Interchange ทุกท่านนะครับวันนี้ผมได้มาเยี่ยมแปลงเพาะปลูกนะครับของพ่อสานนะครับที่ ขุนทะเลอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีนะครับก็วันนี้อยากให้พ่อสานแนะนำตัวนิดนึงแล้วกันนะครับ
สวัสดีครับ ผม ประสานมณีน้อยอยู่ขุนทะเล ซอย8
นะครับวันนี้ผมพิธีกรจะพูดกลางนะครับพ่อก็จะพูดใต้นะครับให้พวกเราท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับ ได้ใช้บลูดราก้อนนะครับ2สูตรพ่อเป็นยังไงบ้างครับใช้กับอะไรบ้างเทียบ
ใช้กับไปทุเรียนใช้กับกระท่อม
ครับ
ก็รู้สึกว่าการเจริญเติบโตดี นี่กระท่อมของผมนี่ประมาณ5 เดือน 5 เดือนเราไปเทียบกับของเพื่อนที่อยู่ข้างเคียง ก็เพื่อนเป็น7-8 เดือนแล้วก็ผมโตเถาโตทันบางต้นก็โตเถาโตทันแล้ว
แปลงในนี้ทั้งหมดเนี่ยฮะก็คือจะมีทั้งปลูกอะไรบ้างฮะ
มีรวมมีทั้ง ทุเรียนกระท่อมพริกมะเขือ พืชไอ้ปักผืนบ้านหลายอย่าง พริกกายให้ลูกดี มะเขือได้กาย ให้การเจริญเติบโตดีแล้วก็ดอก หมัก
เรามาแยกประเภททีละอย่างเนาะที่พ่อได้ไปใช้ ต้นกระท่อมก่อนเห็นว่าปลูกตั้งแต่เล็กๆเลยตั้งแต่ต้นเท่านี้เลย
โปรไม่ได้คืบ
กระท่อมไม่ได้คืบทีนะฮะ
ไม่ได้คืบเนี่ยใน5 เดือน5 เดือนเท่านี้ พอไปเทียบกับข้อเพื่อนดูว่าเพื่อนโปรเป็น7-8 เดือนแล้ว
ต้นเท่าเราไหม 7-8 เดือน
ตอนเท่า ตอนต่ำว่าก็เราลาวาน แต่ก็เรา สูงกว่าแล้วก็ให้
ใบที่ดกหนา
ใบ ดอกหน้า ใบหน้าดีนี่ถ้าชายติดต่อไป
นี่ฮะ
ผมว่า ประมาณ8 เดือนก็เก็บใบได้แล้ว
พูดถึงมาตัวแมลงกินใบนี้น้อยลงไหมครับ
น้อยลงถ้าพอใช้แล้วแมงไม่กินใบ เพราะว่า โดยเหตุผลที่ว่ามันเม่นหรือมันไรมันไม่เม่นแต่ว่า
แมลงมันเหม็น
มาแมลงเองมันต้องเม่นแต่ว่าเราฉีดเราไม่เม่น เราฉีดปกติ แต่ว่าแมลงไม่เกาะ
ครับ
ขนาดนอนตัวเกี้ยวๆนอน ที่มากินใบ ไม่ขึ้นต้นเลยพอใจมากแล้วก็ จะใช้ไปเรื่อยๆโปร ในแปลงนั้นมันโปร พืชหลายชนิด ซึ่งก็ ค่าชีดทุกอย่าง
อืม
เวลาชีด
ครับ
คือเราชีดทุเรียนวันหนึ่งแล้วก็มาชีดกระท่อมแล้วก็ชีดผักอื่น
อืม
รู้ทุกอย่าง
นะ
นี่เก็บทุกวันเลยนี่
ครับ
เนี่ยแหละ
พูดให้พริกนี้ได้ทุกวันเลยเก็บได้ทุกวันเลยนะ
ได้ทุกวันเลยนี่เก็บได้ทุกวันเลย
อืม นะครับก่อนที่จะฉีดนี้มีอาการแบบ ลูกไม่ค่อยเยอะใช่ไหมฮะ
โลไม่เยอะใบเลื่องมา
อ่า
แต่พอชีดตึงใบมันจะเคี้ยว
รู้สึกว่าใบไม่เขาเรียกไม่ไหม้
ไม่
นะฮะ
ตึง
ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ต้นมะเขือนะต้นมะเขือพวงเป็นไงบ้างพ่อก่อนจะฉีด
ไม่ค่อยออดอไม่ค่อยนั่นแต่ว่าพอชีดตึงมันออดออ นั่น
ออกดอกมากขึ้น
มาคืนนี้วันนี้ก็ เก็บ ไปทางเราวันนี้เก็บวันเว้นวันก็จะเก็บกันเลย
ผลออกมาก็สวย
สวย
ผิวสวย
ปิ้วสวยปิ้วเกี้ยวสวย
นะครับนี่ก็เมื่อกี้พาไปดู3อย่างแล้วกระท่อมนะฮะแล้วก็พริกนะครับแล้วก็ต้นมะเขือพวงนะครับ
กระพวง
แล้วก็มีอะไรพ่อทุเรียน
นี่ผมเริ่มใช้ทุเรียนมัน7 เดือนแล้ว แต่ว่าผมเริ่มฉีด2 เดือนกว่าเนี่ยต่อยอด ตลอด
อืม
ซึ่งนี้ ทุเรียน7 เดือน
ถือว่าใบเป็นไงไหมฮะดูสุขภาพของมัน
ใบ มันดูใบหน้าใบแข้ง
ครับ
ใบเราแลว่ามันเป็นเงาเป็นเงาเกี้ยวเป็นเงา
เป็นเงา ครับ
แล้วใบหน้า
ครับ
นี่สังเกตได้ว่าใบหน้า
อันนี้ฉีดหลักการฉีดทั้งหมดเนี่ย
พอ7 วันก็ฉีดทุเรียนแล้วก็ฉีดมะเขือฉีดถอกกระถอม
พูดง่ายทั้งแปลงเนี่ย
ฉีด
ไล่เลย
ลายเลยฉีดลายเลยแต่ฉีดทุเรียนก้อน พอทุเรียนเสร็จ เราก็ไปฉีด กองอื่น
ครับ
ก็ดี
แล้วต้นมะละกอด้วยไหมฮะ
ผม เนี่ยมาก็เนี่ย
ต้นมะละกอก็ฉีดด้วยเขียวชะอุ่มเลยนะ
แต่แล้วมันเป็นลำมันไม่ลำต้นมัน
ลำต้นเป็นไงบ้างฮะ
ลำต้นมันแข็งแรงเลยอยู่มันไม่
อืม
บาง พอได้กินปุ๋ยถึงมันได้มาจากใบแล้วลงมาต้น
อืม เรียกว่าผล
พ่น
มะละกอก็ผิวสวยด้วย
เปรี้ยวช่วยเนี่ย แลแดง
ดกด้วย
อ๋อตั้มเลยตอนนู้นยิงตั้มมาตอนนี้แล้ว
อืมต้นนั้นคือฉีดไหมครับพ่อ
ชีดเหมือนกันชีดเนี่ยหลายเลยก็มาชีดตอนเงาะ
ก็ฉีดไม่ยุ่งยากผสม
ไม่ยุ่งยาเราไม่เม่น
อืม
เราชีดได้ไม่ลำบากเหมือนยาอื่น
ครับแล้วผสมไงครับประมาณ10 ซีซีหรือครึ่งฝา
ไอ้
ฝาหนึ่งที่มันให้มา
ไม่แกให้มาก็10 ซีซี
10 ซีซีสองอย่างรวมกัน
10 ซีซี รวมกัน
นะครับนี่แหละครับผลผลิตของผลิตภัณฑ์บลูดราก้อนนะครับสูตรอะมิโนเข้มข้นแล้วก็สูตรรองเสริมนะครับเป็นสูตรน้ำเข้มข้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราผสมน้ำเป้หนึ่งประมาณ 20-25 ลิตรนะครับเราก็ผสมอย่างละ10 ซีซีนะครับแล้วก็ฉีดเนี่ยเท่าที่ผมคุยกับคุณพ่อนะครับก็ใช้ ระยะการฉีดก็สัปดาห์ละครั้งอาจจะหมุนเวียนแปลงนี้อาจจะสัปดาห์หนึ่งนะครับหมุนกลับมาอาจจะ2สัปดาห์ฉีดครั้งหนึ่งนะครับก็เป็นที่พึงพอใจนะครับมากๆเลยแล้วอยากคุณพ่อฝากเพื่อนๆครับว่าให้มาใช้บลูดราก้อนแบบคุณพ่อด้วยนะครับ
ครับ อยากให้ เพื่อนๆที่ได้ฟังได้ชมมัน เอาไปลองใช้
ครับ
บอกได้คำเดียวว่าดีมะ
ครับ
ครับ
ปกติคุณพ่อนี้มีคนมาเสนอปุ๋ยเยอะเนาะ
สักคนมาเสนอปุ๋ยเยอะแต่ว่าไม่ค่อยเชื่อ เพราะว่ากลัวว่าเราใช้ไปแล้วไม่เหมือนกับแขกโฆษณาแต่นี่เรา
อืม
ใช้พนากรแล้วมันสมคำโฆษณาแค่ว่าดีแต่ลองแล
ครับ อ่า
เหมือนกับแกผมพูดหรือเปล่า
อ่า
แล้วผลิต พ่นทุกอย่างแกว่าที่เป็นทุเรียนที่เป็นกระท่อมไรแกผมบอก ถ้าฐานมีฐานลองเอาไปฉีดเลย ว่าหมายใบนี่ยิงหมายใบยิงสุดยอด
ก็ขอบคุณพ่อสานนะครับที่ได้มาให้เรามาเยี่ยมชมแปลงเพาะปลูกนะครับวันนี้มาเนี่ยช่วงเย็นนะครับฝนใกล้จะตก ท้องฟ้าอาจจะมืดๆนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับเดี๋ยวคราวหน้าเรามาดูผลผลิตนะครับต้นทุเรียนนะครับแล้วก็ใบกระท่อมที่สูงกว่านี้แล้วก็มะละกอกันนะครับ
ครับ ครับ ครับ
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณพ่อสานครับ
ครับครับสวัสดีครับ